สวัสดีค่ะ อาจารย์สายพินจากสถาบันสอนทำอาหาร International Cooking Center คลิปนี้เป็นการทำหมูแผ่นกรอบนะคะ หมูแผ่นกรอบเป็นอาหารออเดิร์ฟบนโต๊ะจีน หรือเอาไว้ทานเล่นก็ได้ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยจะใช้หมูบดเป็นหมูเนื้อแดงล้วนนะคะ ใช้ส่วนสะโพกก็ได้ แล้วก็โรยเกลือในไตจะให้ได้เค็มและได้สีแดงสวยค่ะ ก่อนที่จะเป็นสีแดงสวยเขาจะเป็นสีซีดก่อนนะคะ สับผสมเดินเครื่องเข้าไปแล้วก็สีซีดประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาโรยฟอสเฟตค่ะ เพื่อให้กรอบเด้ง แล้วก็เนื้อเกาะกันเป็นก้อน สักพักหนึ่งแล้วก็ผสมเครื่องปรุงของแห้งและของเหลวเข้าด้วยกัน พอเสร็จแล้วเขาจะได้เป็นสีซีดก่อนนะคะ แต่เนื้อจะเนียนละเอียดกิ๊บแบบนี้ค่ะ ตอนขึ้นรูปเป็นแผ่นเนี่ยจะใช้พลาสติกหรือว่าใช้ผ้าดิบก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ ถ้าทำในลักษณะอุตสาหกรรมจะใช้เครื่องปั๊มแผ่นไปเลยค่ะ จะได้งานที่เร็วมาก อัตราส่วนแล้วก็เทคนิคสำคัญจะมีอยู่ในหลักสูตรการเรียนนะคะ ทำแผ่นแบบนี้ก็จะได้งานที่เยอะมากๆเลยค่ะ หมูแค่ครึ่งโลนะคะ
นำเข้าเตาอบ ไฟต่ำ หรือจะตากแดดก็ได้ค่ะ พอแห้งหน่อยก็จะแกะออกจากแผ่นได้
ได้แล้วค่ะ เขาจะแห้งหน่อยๆ แต่ก็ยังมีลักษณะนิ่มอยู่นะคะ สามารถลอกแผ่นได้ฝั่งหนึ่งแล้ว ลอกฝั่งเดียวก่อนนะคะ แล้วก็แผ่ไปตากแดดหรืออบต่อค่ะ นำมาอบหรือตากแดดต่อนะคะ เวลาและอุณหภูมิในการอบมีจัดไว้ให้ในเอกสารการเรียนนะคะ มีสอนทั้งออนไลน์แล้วก็สอนตัวต่อตัวค่ะ อันนี้เราก็ลอกแผ่นได้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลักษณะเนื้อเขาก็จะแห้งขึ้นค่ะ คล้ายพลาสติกมากขึ้น แล้วก็นำมาอบต่อนะคะ ทีนี้ก็อบยาวๆไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เขาจะแห้ง แล้วก็ลักษณะจะคล้ายๆแผ่นพลาสติกอย่างนี้นะคะ แบบนี้เก็บได้นานค่ะ ไว้อุณหภูมิห้องได้3เดือนค่ะ เวลาจะรับประทานก็นำมาทอดนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนไม่พอเขาจะไหม้ค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนมากเพียงพอเขาจะฟูกรอบได้ดีค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ถูกต้องแล้ว ถ้าน้ำมันร้อนไม่เพียงพอเขาจะไหม้ค่ะ ต้องความร้อนมากเพียงพอจึงจะฟูกรอบดีค่ะ เมนูนี้เครื่องปรุงง่ายค่ะ สำคัญตรงเรื่องเวลาและอุณหภูมิในขั้นตอนต่างๆ มีจัดไว้ให้ทั้งหมดนี้ในหลักสูตรการเรียนนะคะ รวมทั้งมีแหล่งที่ซื้อวัตถุดิบพวกเคมีภัณฑ์ใส่ในอาหาร แล้วก็แหล่งการซื้อพวกเครื่องมือแบบอุตสาหกรรมค่ะ เรามาลองชิมรับประทานกันดูสักหน่อยนะคะ อ๋อกรอบดีค่ะ หอมกรอบอร่อยดีค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ขอเบรกไปเคลียร์จานก่อนนะคะ
ค่ะ จากที่ได้รับชมไป หากต้องการเรียนเพิ่ม ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเว็บไซต์เบอร์โทร แล้วก็ทางไลน์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามในเมนูถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ